รายการผีเสื้อเดินทางและยุโรปพาราไดซ์ทัวร์ขอเสนอโปรแกรมครอบครัวสุดพิเศษในช่วงปิดเทอมเดือนตุลาคมนี้ กับโปรแกรมเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์ ห้า คืน เจ็ด วัน พาคุณผู้ชมบินลัดฟ้าไปกับการบินไทย ไปชมนาฬิกาตุ๊กตากลที่เมืองมิวนิก ชมปราสาทนอยชวายสไตน์ต้นแบบโลโก้ของดิสนีย์แลนด์ บุกเมืองโอเบอร์อาเมอร์เกา เมืองแห่งงานไม้แกะสลักที่สวยงาม สะพานไม้ชาเพิลบิดที่เมืองลูเซิร์น เพลิดเพลินกับธรรมชาติที่สวยงามที่เมืองอินเตอร์ลาเกน พิชิต Top of Europe ที่ยอดเขาจุงฟราว พร้อมช็อปนาฬิกาแบรนด์เนมสุดหรูที่เมืองเจนีวา ออกเดินทางพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ คุณผู้ชมสามารถผ่อนชำระกับบัตรเครดิตได้ทุกค่าย ผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ยุโรปพาราไดซ์ทัวร์ตามอีเมลหรือเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยครับ ด่วนเหลือเพียงอีกไม่กี่ที่เท่านั้น ถ้าช้าปีนี้อดมีอีกทีปีหน้า